กะลีพิซณุโลกกะลีพิซณุโลก,กซักไนดะ้เสียตตเก้าวอะไรสิมาได้ไเออตัวนี้แหละสออิมาแขนกุลแขนขาดเดี๋ยวถ้ามีอีกวัานหน้าปลาสุนัยมาวิมารสังสถานการณ์แม่งในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะเผาน้ำถนนเลยเอาถนานหลักตะกอนหน้ากออ็บ่ายรถเที่ยวเซ่อเนี่ยแม่ร่างเงาเราบ้าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุนัยหลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วเรามันเน่ยนะกระายไปบ่มีเสียชีวิตกรจายไปกรายไปบ่มีห่อขึ้นก็บระกาศแางแผนไปจากมูเราอยู่สหรันอเลกากระจายไปบงมากสักกเบแกอยูเอเซยอยู่เซยเรื่องเนี้ยแล้วเรามันเนี่ยกระจายไปประเทศไทยสามหกสิบล้านคนนี่นะแสียนกว่าก็เสียงกว่าเราเลือกตั้งสสอเทราจุดอยู่ด่านท่านี่เน้ะได้หลายกมูนแอ้ยอ่ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรนดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอำเภอเนะเออหลายก็มูเหลยาครับอ่ะอดิศักท่านี้เนี่ยนะมูมัวล,ลงอยู่เสียเนี่ยเอออย่าปากย่ปากนีาวนี้แจ้ไปหลายๆกัน